สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับไปที่โซนยุโรปเลือกเกมอังกฤษกับเซอร์เบียมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับคู่นี้เล่นกัน 2:45 ก่อนอื่นเลยนะครับ @eak99 เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใครอยากสอบถามข่าวคราวฟุตบอลนะฮะแลกเปลี่ยนทัศนะกันก็สามารถติดตามได้นะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาถามทัศนะก็ติดตามได้ทั้งหมดเลยนะครับ @eak99 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลทีมชาตินะครับเบรก FIFA Day นะครับ FIFA Day ล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายของปีนี้ละนะหลังจากจบช่วงนี้แล้วเนี่ยจะเป็นอีกทีก็คือ 2569 เลยนะครับเพราะฉะนั้นในโซนยุโรปหรือหลายๆโซนที่ qualify ฟุตบอลโลกกันอยู่ก็คงจะเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับมาเช็คความพร้อมคร่าวๆนะครับอังกฤษกับเซอร์เบียอังกฤษเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับการันตีการเข้ารอบสุดท้ายเป็นทีมแรกของโซนยุโรปนะครับ6เกมที่ผ่านมานะครับชนะรวดเลยยิงไปได้18ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเกมรุกดุดันเกมรับก็ถือว่าแน่นปึกเลยนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษคู่นี้เกมแรกเจอกันที่บ้านของเซอร์เบียครับอังกฤษบุกไปชนะ5-0นะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นนะอังกฤษดีกว่านะครับดีกว่าแน่ไม่ว่าจะเป็น ลีกที่ลงเล่นนะครับหรือจะเป็นนักเตะนะครับถึงแม้ว่าจะมีการถอนตัวในบางรายแต่ว่าที่มีอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับอังกฤษวันนี้เชื่อว่าก็คงจะเน้นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ผู้เล่นตัวเก่าแต่จริงๆโทมัสทูเคิลทำอังกฤษชุดนี้นักเตะที่โดนเรียกตัวมาใครที่ไม่ใช่ขาประจำของทีมชาติอังกฤษหรือจะเป็นตัวสำรองที่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ก็เชื่อว่าจะเน้นเต็มที่เพราะว่าต้องการที่จะเป็นหนึ่งในขุนพลที่ตัวทูเคิลเนี่ยตัดตัวไปลุยศึกบอลโลกรอบสุดท้ายและวันนี้ก็อาจจะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแกนหลักๆกันอยู่กันครบก็เชื่อว่าวันนี้นะครับนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนมาคัสแรดฟอร์ดบูโยซาก้าน่าจะได้ลงเล่นทั้งหมดในเกมรุก ตรงกลางมีเดคเคนไลท์มีเอเลสแอนเดอร์สันกำลังฟอร์มแรงมากนะครับแนวรับริชเจมส์เอสตี้คอนซาจอห์นสโตนแดนเบิร์นดูเป็นจอแดนพิกฟอร์ดนะครับส่วนเซอร์เบียชุดนี้จริงๆเกมรุกก็ถือว่าเป็นตัวระดับคลาสดีของยุโรปเลยนะครับลูก้าโยวิชแล้วก็รวมไปถึงวราโฮวิชฟิลิปคอสติชก็เป็นตัวริมเส้นที่มีความเร็วนะครับรวมไปถึงทางด้านเนมยากูเดลนะครับ ก็คงจะเป็นชุดนี้นะครับแต่มองแล้วอังกฤษเล่นในบ้านของตัวเองกับชื่อชั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับต่อให้เป็นสำรองต่อให้เป็นการ rotation สำรองของอังกฤษต้องการที่จะโชว์ของให้โทมัสทูเคิลได้เห็นว่ามีดีพอที่จะเป็นขุนพลของทูเคิลไปเล่นในรอบสุดท้ายเชื่อว่าอังกฤษวันนี้ครับจะเดินหน้าไล่บุกไล่ยำใส่เซอร์เบียผมเชื่อว่า2ลูกอังกฤษน่าจะยิงถึงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงให้เชียร์สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเลือกเกมอาร์เมเนียกับฮังการีครับคู่นี้ ชอบฮังการีครับช่วงฮังการีน่าจะบุกไปชนะอาร์เมเนียได้นะครับ2คู่ค่ำคืนวันพฤหัสในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติฮังการีครับเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายนครับ แน่นอนครับ ชั่วโมงนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติหรือว่า FIFA Day กลับมาลงสนามการแข่งขันกันอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะในโซนยุโรปที่จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ บางทีมชาติได้ไปบอลโลกแล้ว บางทีมชาติก็ต้องมาลุ้นในช่วงนี้แหละครับว่าจะได้ไปฟุตบอลโลกหรือไม่ในจำนวนแมตช์ท้ายๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ไปอัปเดตความพร้อมของนอร์เวย์เจอกับเอสโตเนีย ไปว่าด้วยเรื่องของคู่แรกกันก่อนนะครับ นอร์เวย์เจอเอสโตเนีย อันนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม I ครับ นอร์เวย์นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่นะครับ ชนะรวดมาทั้ง 6 เกมเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ โอกาสที่จะไปฟุตบอลโลกของนอร์เวย์ถ้าชนะวันนี้โอกาสแทบจะ 99% เลยนะครับว่าความพร้อมวันนี้ครับ ชุดนี้จะไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ด playmaker จากอาร์เซนอลที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บ แต่ว่าตัวหลักคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับอเล็กซานเดอร์ซอลอสออสการ์บ๊อบอันโตนิโอนูซาแล้วก็เชลเดรูปซึ่งเป็นแนวรุกสายเลือดใหม่ของนอร์เวย์ชุดปัจจุบันเนี่ยพร้อมดาน่าการลงสนามทั้งหมดครับ 6 นัดที่ผ่านมาเกมรุกโหดมากนะ ยิงไปถึง 29 ลูก แล้ววันนี้เล่นในบ้านตัวเองเป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เพราะว่านัดต่อไปพวกเขาต้องออกไปเยือนใช่ไหม และอย่างที่บอกไปวันนี้ชนะโอกาสไปบอลโลก เรียกได้ว่า 99.99% เลยทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบอลมีงานต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองที่จะได้กลับไปเล่นในฟุตบอลโลกในรอบประมาณ 20 กว่าปีของนอร์เวย์เลยนะครับ ส่วนคู่แข่งอย่างเอสโตเนียครับอยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่มก็คือรองบ๊วยเล่นมา 7 นัดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 5 เกมนะครับ ตกรอบแน่นอนละ 7 นัดเสียไปถึง 17 ลูก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม่ได้มีแรงจูงใจ ไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรละนะครับ แล้วต้องออกมาเป็นเกมเยือนด้วย ก็คงไม่มีทางสู้ครับ วันนี้ก็คงดูแล้วแนวโน้มที่นอร์เวย์จะเปิดเกมบุกอยู่ฝั่งเดียว และสุดท้ายน่าจะเอาชนะเอสโตเนียไปได้แบบขาดลอย แล้วก็เฉลิมฉลองการได้ไปฟุตบอลโลกในเกมวันนี้ได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ